ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการคิดคำนวณนะครับ บวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับ มา เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับหวยรัฐบาลไทยนะครับ เลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ กับตัวเลขแนวทางที่ผมได้มานะครับ ครับผมก็มาชมกันเลยนะครับ กับเลขเด่นที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดนะครับ เน้นรูดห้ากับเก้านะครับ เม็ดเดียวเน้นๆในฟันอยู่ที่ห้านะครับสำหรับใครที่ชอบเม็ดเดียวก็คือห้านะครับ สำหรับห้านะครับก็จะเจาะสี่คู่นะครับ ก็จะมีศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สี่ หก ห้านะครับ เจาะสี่คู่สายวิ่งสายรูดก็รูดนะครับเพื่อความชัวร์นะครับสำหรับเก้าเจาะออกมาได้ก็จะมีศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด เก้านะครับ ก็เจาะได้สี่คู่นะครับ สายวิ่งสายรูดก็รูดนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ชอบห้าวิ่งห้านะครับสำหรับสามตัวเด่นก็จะมีศูนย์ ห้า เก้านะครับผมเก้า ห้า หนึ่ง สาม สี่ ห้านะครับ แล้วก็ หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า หกนะครับ แล้วก็สี่ ห้า หกนะครับ สำหรับเบิ้ลนะครับก็จะมีห้า ห้า เก้า เก้า หก หกนะครับสำหรับชุดเบิ้ลนะครับ ในงวดประจำวัน ที่ สิบเจ็ด มกราคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับผมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินคิมพารวยนะครับขอขอบคุณทุกไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตาม สำหรับวันนี้แอดมินคิมพารวยขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กาดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ